ผอมลง
ผอมลง
จริงเหรอให้ผอมเถอะสิลูกไม่อยู่ในท้องแล้วเนอะ
เออแล้ว
สักหน่อย
ค่ะพี่สามีเขาชมบ้างไหมคะ
พี่โน้ตก็ไม่ได้ชมอะไรเป็นพิเศษก็ปกติค่ะเจอกันทุกวันเนาะ
เออ
ค่ะ
แต่อย่างออกงานเราก็สวยเป็นพิเศษไงกลับบ้านมันจะต้องจะโป๊จะเป๊ะ
ใช่
อ๋อ
ไหม
อ๋อไม่รู้ว่าไม่ได้ออกงาน
มีเติม
นาน
หวานไหมมีเติมหวาน
เติมหวาน
ปกติเลยอ่ะนี่แหละเดี๋ยววันนี้กลับไปถามนะว่าสวยหรือเปล่าวันนี้ยังไม่เจอกันเลยไงทำงานต่างคนต่างทำ
พอลูก เออเนี่ยลูกนอนยาวแล้วเนี่ยเราต้องเติมหวานแล้วนะ
แต่นอนกับลูก
อ่ะ
<laughs> นอนกับลูกค่ะ
อ่ะ
จบแล้ว
เออ แล้วละครหรืออะไร comeback ไหมคะยังไงเอ่ย
ค่ะ ก็หวังว่า 2026 จะเป็นปีที่เราได้กลับมาแสดงค่ะคิดถึงงานแสดงมากก็
อุ้ย วางแผนไว้ไหม
วางแผนว่าอยากรับค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรติดต่อมาบ้าง
เริ่มมีผู้จัด
ยังค่ะไม่มีใครแพทคิดว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าแพทแบบพร้อมกลับมาแสดงหรือเปล่าเพราะมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะในการถ่ายทำก็พร้อมค่ะ
อ้าว เออ เออ
ตอนนี้พร้อมแล้ว
รอบนี้จะเอา
ฟาดฟาดไหมคะ
ฟาดแบบไหนดีจ๊ะ
มือลั่น
จริงๆเราไม่ซีเลยนะเรารู้สึกว่าเหมือนมันแค่คิดถึงแล้วก็โหยหาการไปกองก็ ไม่ซีเลยอะลองถ้าติดต่อมาแพทว่าแพทพร้อมรับอะไรใหม่
ฝากถึงผู้จัดทุกคนได้ไหมคะ
ได้ทุกบทบาท
ได้เดี๋ยว
ฝากด้วยนะคะพร้อมรับงานแสดงค่ะเดี๋ยวจะไปแบบเวิร์กช็อป
เออ
acting แล้วก็กลับมา
ร่วมงานในทุกช่องหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่กับสัญญา
ตอนนี้สัญญากับช่องยังอยู่ค่ะแต่ว่าน่าจะต้นปีน่าจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
มีแผนต่อ มีคนมาจีบไหมคะ
แพทว่าไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าสัญญาจะหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สัญญากับ
ใช่ค่ะแพท ใช่ค่ะแพท
ถ้าไม่ได้สัมภาษณ์ก็ไม่รู้หรอก
เออ
ใช่
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
แพทว่ามันก็ เหมือนผู้ใหญ่ก็ไม่ได้อะไรมาเพื่อนมันก็จะเป็นเจนน้องๆใหม่แล้วอะค่ะก็เลยคิดว่าอาจจะเดี๋ยวขอไปคุยดูก่อนแล้วอาจจะมาแจ้งอีกทีว่าสรุปเขาปล่อยหรือเปล่าหรือยังไง
อ่า เออ แสดงว่า แสดงว่าต้นปีก็มีโอกาสที่แบบเฮ้ยเปิดโอกาสใหม่ๆ
น่าจะปีก็เลยคิดว่าปีหน้าเดี๋ยวจะได้มาแจ้งให้ทราบว่าจะได้แสดงอะไรหรือเปล่า
หรือไปแอบซุ่มทำอะไรหรือเปล่า
ไม่บอกพูดตอนนี้พูดอะไร
ไม่มีอ้าว ไม่บอก
ไม่บอกแสดงว่า
ไม่ได้
ไม่บอกเลยไม่มี
ไม่ใช่
แสดงว่า
ไม่บอกเท่ากับ
กำลังค่ะเรียกว่ากำลัง
อ่า
ทำอะไรอยู่ที่พูดไม่ได้เพราะเซ็นสัญญา
โอ้มันแพงพี่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
มันแพงใช่ไหม
อะไรนะคะ
ค่าสัญญามันแพงใช่ไหม
มันเหมือนเซ็น NDA ไว้ก็เลยอาจจะยังเปิดเผยอะไรไม่ได้ค่ะแต่ทางช่องทราบค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ถ้าสู้งานยูริอยู่ใจโอเคไหมคะ
จริงๆเปิดรับหมดนะแต่เราว่าเขาไม่อินแล้วป้าเรามีลูกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
อะไรใหม่ๆเยอะแยะ
พี่ได้ทุ กแบบอันนี้เลยใช่
จริงป่ะก็คือมันก็คือการแสดงเนาะตอนแรกเราคิดว่าแบบคนจะไม่อินเพราะด้วยแบบภาพ
แพทว่าแพทสำหรับแพทได้ไหมสำหรับวงการยูริ
ได้
แพทว่าได้
เออ
ได้ไหม
แพทว่าได้
เออ
เราว่าเราก็จิ้นกับผู้หญิงได้อยู่นะ
เออ เคมีเราเปิดรับใช่ไหม
เปิดรับค่ะเปิดรับดูสนุกอ่ะ
เออ
เออพี่โน้ตไม่ว่าพี่โน้ตเรื่องงานแสดง
อุ้ยนางไม่ว่านาง support แบบความอะไรที่เป็นความสุขของเราชีจะแบบ support สุดๆค่ะ
เลิ
ถ้ามีฉากจูบก็ไม่ติด
ศ
เราก็ไม่ได้นึกถึงตรงนั้น
อ้าว เออ
เดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากัน
เวลา love scene อะลูก เออ
รอให้มาก่อนละกันค่ะ
อ่
อ๋อ
แล้วทุกอย่างมันก็คืองานอ่ะ
า เดี๋ยวค่อยไปบอกพี่โน้ตเนาะ
เออ
จ้างได้ติดต่อได้
จำได้ติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะปีหน้าเนาะ
ปีหน้าว่างนะคะ
ปีหน้าว่างค่ะ2026เราจะกลับมาแสดงค่ะ
เลิศ